ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com นะครับวันนี้ถือเป็นตัวเลขที่หลายคนกังวลนะครับสบคแถลงโควิด -19 ประจำวันที่ 23 มีนาคมตัวเลขพุ่งทะลุไปอยู่ที่เกิน 400 นะครับนี่เป็นสถานการณ์ไม่ปกติแต่สบคก็มีคำอธิบายนะครับว่าไม่ถึงขนาดตื่นตระหนกเพราะตัวเลขดังกล่าวมีที่มาที่ไปถือเป็นข่าวแรกของเราในวันนี้เลยนะครับที่จะทำความเข้าใจให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบว่าวันเดียว 400 กว่าโควิดพุ่งพรวดรู้ต้นเหตุชัดๆนะครับนี่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ใช่ fake news นะครับ เป็นการแถลงโดยสบคบอกว่าวันนี้จังหวัดที่ตรวจพบโควิด -19 มากที่สุดกลับมาเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร 352 คน แล้วก็มีจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับอยู่ประปราย เพราะผลของการตรวจหาเชิงรุกหมายความว่าเรารู้ว่ามันจะมีโควิดเราก็เลยเข้าไปตรวจสอบเชิงรุกเนี่ยเจอทั้งหมด323 คน โดยเป็นพื้นที่ของสถานกักกันตรวจคนเข้าเมืองบางเขน หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวเลข401 คนคุณผู้ชมดูชัดๆครับ มันเป็นตัวเลขที่เราไม่เจอมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับทุกคนตกใจแน่นอนครับว่าอยู่ๆมันพุ่งพรวดขึ้นมาได้ยังไงความหมายก็คือเป็นการตรวจหาเชื้อเชิงรุกที่ตม.บางเขนตม.บางเขนก็คือไปควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจะอยู่ตามตลาดจะอยู่ตามโรงงานต่างๆถ้าเขาไปตรวจพบว่าคุณเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่ที่ตลาดนี้ แล้วคุณมีใบ อนุญาตการทำงานเข้าเมืองโดยถูกกฎหมายคุณก็อยู่ต่อไปคุณอาจจะเจอโควิดก็ได้แต่สำหรับคนที่หลบหนีเข้ามาพอเขาจับได้เขาก็เอามาไว้ที่ตม.บางเขน พอเอามาไว้ที่ตม.บางเขนก็เลยเข้าไปตรวจสอบเชิงรุก เอามาตรวจหาเชื้อให้หมดเลยปรากฏว่าเจอครับ สรุปก็คือ เชิงรุก323 คนเฉพาะที่ตม.บางเขน318 คนนะครับที่เหลือก็จะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆยกตัวอย่างเช่น ไปตรวจสอบที่สมุทรสาครเจอ17 คนแบ่งเป็นเชิงรุก12 คนไทย2คนต่างด้าว10ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล5เจอคนไทย2เจอต่างด้าวอีก3คนเป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในภาพรวมมันตกใจเพราะอยู่ๆเพิ่มขึ้นมาเป็น401 คนแต่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวที่ก็เอากรองมาจากโรงงานกรองมาจากตลาดสดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นแรงงานเถื่อนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็เลยเอามาดูแลเอาไว้ที่ตม.แล้วก็เข้าไปตรวจสอบโอเคนะครับ เราประมาทไม่ได้ปีนี้สงกรานต์ชัดเจนนะครับสาดน้ำปะแป้งเล่นคอนเสิร์ตจัดกิจกรรมที่มีคนมารวมกลุ่มกันเยอะๆเนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็ยังคงต้องสู้กันต่อไป เพียงแต่ว่ารอบนี้มันดีขึ้นเพราะเรามีวัคซีนอาจจะน้อยนิดนะครับเมื่อเทียบกับประชากรในประเทศเพราะว่าต้องใช้เวลาเอาตรงนี้ให้ชัดนะครับ น่ากลัวจริงมันจะเกิดรอบ3ไหมเนี่ยผมก็ไม่กล้ายืนยันไม่กล้าให้คำตอบนะครับเกิดไม่เกิดอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่ามันมีที่มาว่าทำไมถึงทะลุไป400ในวันนี้ คนที่อยู่กับข่าวตลอดทั้งวันตลอดทั้งอาทิตย์ตลอดทั้งเดือนแบบผมเนี่ยเห็นก็ตกใจนะครับแต่รีบเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมานำเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อน ข่าวต่อไปครับขออนุญาตข้ามไปที่เพื่อนบ้านของเราก็คือพม่าหรือว่าเมียนมานะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมายังเกิดการล้อมปราบสังหารประชาชนเนี่ยอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต ระดมยิงกลางดึกทหารเมียนมาจู่โจมดับทะลุ250 คน เมื่อวานนี้ที่ผมมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอยู่241 คน ผ่านไปคืนเดียวนะครับตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการเกิน 250 การใช้คำว่าตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการหรือว่าตัวเลขอื่นๆมันอาจจะเกินกว่านี้ก็ได้ และที่สำคัญเป็นการปราบปรามเป็นการสังหารประชาชนยามวิกาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเมียนมายังคงปราบปรามผู้ประท้วงต่อต้านการรัฐประหารอย่างต่อเนื่อง ยืนยันตัวเลขณขณะนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า250 คน ซึ่งเป็นผลมาจากการบุกเข้าจู่โจมของเจ้าหน้าที่ในช่วงกลางดึกในพื้นที่จังหวัดมันทะเล ขณะที่ย่างกุ้งผู้ประท้วงรวมตัวกันสวมเสื้อสีแดง พากันปล่อยลูกโป่งนับร้อยใบขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมโห่ร้องตะโกนว่าการปฏิวัติต้องชนะ ปฏิวัติก็คือปฏิวัติประชาชนนะครับ ทหารทำในครั้งนี้ก็คือการยึดอำนาจรัฐประหารแต่ความหมายของประชาชนที่ปล่อยลูกโป่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็ขึ้นข้อความว่าการปฏิวัติต้องชนะก็คือปฏิวัติโดยประชาชน นอกจากนี้มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เมียนมาเดินหน้ากวาดล้างชนกลุ่มน้อยกะเหลี่ยงอย่างหนัก มากกว่า800ชีวิตต้องหนีตาย เพราะมันมีข่าวออกมาตลอดนะครับว่าชาติพันธุ์กลุ่มน้อยกลุ่มกะเหลี่ยงบางส่วนให้การสนับสนุนการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนและก็ออกมาปกป้องการเข่นฆ่าของทหารพม่า ล่าสุดสหภาพยุโรปหรือว่า EU และก็สหรัฐอเมริกากำหนดมาตรการคว่ำบาตรแบนวีซ่าและก็ยึดทรัพย์ต่อบุคคลและกลุ่มต่างๆที่เชื่อมโยงกับรัฐประหารของกองทัพเมียนมาเมื่อเดือนที่แล้ว ปรากฏการณ์ที่ผมเอามานำเสนออัปเดตในวันนี้ก็คือตอนดึกตอนยามวิกาลยังสังหารประชาชน ประชาชนก็พยายามต่อสู้ทุกวิถีทางหนึ่งในนั้นก็คือการปล่อยลูกโป่ง พร้อมกับโห่ร้องว่าการปฏิวัติของประชาชนต้องได้รับชัยชนะ ไม่มีใครทราบนะครับว่าสถานการณ์ของเมียนมาณขณะนี้จะไปจบตรงไหนแต่งานนี้บอกเลยนะครับว่า เป็นสงครามกลางเมืองเป็นเลือดนองแผ่นดินไปแล้วนะครับ อัปเดตล่าสุดเกิน250 คน จากที่พม่าวกกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับจากเหตุการณ์ประทะกันระหว่างม็อบลีเดมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อช่วงเย็นต่อเนื่องจนถึงช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับหนึ่งในนั้นเป็นกลุ่มสื่อมวลชนช่างภาพนักข่าวที่โดนลูกหลงไอ้คำว่าโดนลูกหลงที่ว่านี้เป็นลูกหลงจริงๆหรือว่าเป็นเจตนาของตำรวจบางคนที่ตั้งใจยิงกระสุนยางเข้าใส่นักข่าว ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบปฏิบัติการในครั้งนี้หรือว่าคฝ.ควบคุมฝูงชน ออกมาแถลงข่าวขอโทษนักข่าวนะ ออกมาแถลงข่าวขอโทษสื่อมวลชนที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติงานตามขั้นตอนมีการแจ้งเตือนไปแล้ว ว่าจะใช้กระสุนยางขอให้สื่อเนี่ย หลบออกไปอยู่ในที่ปลอดภัย แต่ถ้าว่าอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยกันเอง เป็นผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้วกัน ชื่อว่านางสาวพนิษนาถพรหมบังเกิดครับเธอเป็นนักข่าวในพื้นที่เป็นสุภาพสตรี เธอบอกว่าก่อนจะถูกยิงเนี่ยเธอปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณแยกถนนข้าวสาร ซึ่งขณะนั้นมีผู้ชุมนุมรายหนึ่งขว้างปาขวดเข้าใส่ตำรวจ นักข่าวผู้เป็นกลางนะฮะนักข่าวผู้เป็นกลางเธอบอกว่าผู้ชุมนุมขว้างขวดเข้าใส่ตำรวจด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็พยายามจะวิ่งหลบเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่สื่อมวลชนและประชาชนในบริเวณนั้น แต่ประชาชนช่วยกันไล่ชายคนดังกล่าวเนี่ยที่ปาขวดใส่ตำรวจเนี่ยออกไป อย่ามาปนกันไม่งั้นตำรวจจะเข้าใจผิดว่ากลุ่มของสื่อเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประท้วงด้วย ต่อมาตำรวจที่อยู่บริเวณคอกวัวนะครับแยกคอกวัวได้หันมา แล้วก็เริ่มยิงกระสุนยางเข้าใส่ เธอย้ำว่าเป็นการยิงโดยไม่ได้ให้สัญญาณ หรือว่าแจ้งเตือนอะไรเลย แล้วก็ยืนยันว่าขณะที่ถูกยิงตนเองยังคงยืนอยู่ไม่ได้ก้มหลบลงตามที่ทางตำรวจให้ข้อมูล เพราะไม่รู้ว่าตำรวจจะยิงใส่กลุ่มของตนเอง เพราะในกลุ่มมีเพียงสื่อมวลชนและประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม ไม่ทราบว่าเหตุใดรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะ จึงไปให้ข้อมูลแบบนั้น เพราะไม่เคยพูดมาก่อนหรือว่าสอบถามข้อเท็จจริงจากตนเลย นอกจากนั้นเธอยังบอกนะครับว่านายกก็เหมือนกัน นายกก็พูดเรื่องนี้โดยบอกว่าสื่อต้องหลบออกมาเพราะทุกประเทศก็ใช้วิธีนี้เพื่อให้ผู้ชุมนุมอยู่ในพื้นที่ที่กำหนด ถ้ารัฐบาลไม่ทำก็จะถูกร้องเรียนจากประชาชนว่า ไม่ดูแลการใช้ความรุนแรง อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาจะประชุมกับตำรวจนครบาลเพื่อทบทวนแผนการปฏิบัติงานพร้อมกับระบุนะครับว่าหากที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กระทำเกินกว่าเหตุต้องขอโทษด้วย น้องนักข่าวสุภาพสตรีท่านนี้ค่อนข้างเล่าไปตามความจริง น้องเขาบอกว่าไอ้ตรงสี่แยกคอกวัวมันมีอยู่จุดหนึ่งมีนักข่าวอยู่ แล้วก็มีประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องนะไม่ได้เข้าร่วมชุมนุมเนี่ยอยู่อีกจุดหนึ่ง อารมณ์ประมาณไทยมุงก็ขอดูสถานการณ์หน่อย แต่ปรากฏว่ามันมีหนึ่งในผู้ชุมนุมเนี่ยเขวี้ยงขวดเข้าใส่ตำรวจเขวี้ยงเข้าไป พอเขวี้ยงเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ผู้ชุมนุมคนนั้นก็วิ่งเข้ามาหากลุ่มนักข่าว แล้วกลุ่มประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เท่านั้นแหละครับตำรวจก็หันปากกระบอกปืนเข้ามาที่มวลชนกลุ่มนี้ ไอ้ตรงนี้แหละ คือตำรวจเข้าใจว่านักข่าวสื่อมวลชนและก็ประชาชนกลุ่มอื่นๆตรงนั้นเนี่ยเป็นผู้ชุมนุมด้วยหรือเปล่า ก็เลยทำให้ประชาชนตรงนั้นเนี่ยไล่ คนที่ขว้างขวดเขาใส่ตำรวจนี่ออกไปออกไปออกไปอย่ามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเหมารวม ปรากฏว่าเธอบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ถามไถ่สักคำกระหน่ำยิงเข้ามาจนเธอได้รับบาดเจ็บ จนได้รับบาดเจ็บ นี่คือนักข่าวนะฮะคุณผู้ชมครับน้องเขาก็เล่าออกมาให้ได้รับทราบกัน จากกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านนอกเรือนจำนะครับเราไปดูแกนนำที่อยู่ในเรือนจำกันบ้างคุณผู้ชมครับมาหัวข้อถัดไป เหมือนเสียงมัจจุราชกุญแจกระทบกันไม้อยู่อย่างผวา ไม้นี่ก็เป็นตัวแทนของแกนนำอีกหลายๆคนนะครับที่ปัจจุบันนั้นถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร จำได้ใช่ไหมครับจดหมายน้อยของคุณอานนท์นำพา เป็นทั้งทนายและก็แกนนำของกลุ่มราษฎร เคยออกมาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่จากราชทัณฑ์พยายามจะเชิญตัวไม้กับไผ่เนี่ยออกไปจาก ที่คุมขังเนี่ย ตอน3 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 2โดยอ้างว่าจะพาไปตรวจโควิด ทนายอานนท์บอกว่าเฮ้ยเป็นห่วงเรื่องของชีวิต แล้วก็สวัสดิภาพของน้องทั้งสองคน จดหมายออกมาแอดมินเพจของทนายอานนท์ที่เอาจดหมายนี้มาโพสต์ก็ถูกแจ้งจับด้วยนะครับ ก็ถูกแจ้งจับด้วยว่าเอาจดหมายออกมาจากเรือนจำได้อย่างไรนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยศาลนัดไต่สวนครับ ศาลนัดไต่สวนประเด็นจดหมายน้อยของทนายอานนท์ สองคนที่ศาลต้องเรียกไปไต่สวนเนี่ยก็คือไม้กับไผ่ซึ่งถูกอ้างถึง แล้วก็ต้องไปขอจาก ผู้บัญชาการเรือนจำว่าให้เอากล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงตี 4ของวันถัดมาเนี่ยเอามาดูซิ ว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ต่อมากรมราชทัณฑ์ก็ออกมาแถลงยืนยันว่า จะเอาไปตรวจโควิดจริงๆจะตี 2ก็ต้องทำเพราะเป็นปฏิบัติการฉุกเฉิน สังคมไทยก็สับสนว่าเราจะตรวจโควิดกันตอนตี 2เนี่ยนะ มันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร มันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร ก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อวานนี้ศาลเบิกตัวทั้งไม้แล้วก็ไผ่ ไปไต่สวนที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก แล้วในขณะที่ทำการไต่สวนก็มีการเผยแพร่ คำพูดของไม้ภานุพงษ์จาดนอกเนี่ยออกมา แล้วมันก็กลายเป็นประโยคที่เกิดการแชร์ต่อๆกันไป โดย Facebook ของราษฎรเครือข่ายของกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า ไม้ภานุพงษ์จาดนอกได้ทำการเบิกความต่อศาล บอกว่าปัจจุบันนี้เขากลัวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกุญแจกระทบกัน คุณผู้ชมนึกถึงเสียงกุญแจกระทบกันออกไหมฮะ เวลาเรามีพวงกุญแจหลายดอกติดติดกันเนี่ยนะครับห้อยติดกันเวลาเดินมามันก็กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ้งกิ้งก้องก้องถูกไหมครับ แต่ในเรือนจำในคุกผมเข้าใจว่าในยามวิกาลด้วยมันต้องเงียบมาก เหมือนกับเอากุญแจคล้องอยู่ที่ หูกางเกง แล้วพอเดินไปมันก็จะกิ้งก้องกิ้งก้องกิ้งก้อง เขาบอกแบบนี้เลยนะครับว่ากลัวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกุญแจกระทบกัน มันเปรียบเสมือนมัจจุราชกำลังจะมาฆ่าชีวิต ทำให้เราหวั่นไหวแล้วก็หวาดกลัว ทุกวันเวลาหวังว่าจะมีสักวันหนึ่งที่จะมีใคร พาเราออกไปจากที่ที่เราหวาดกลัวนี้ แต่เราจะสู้สู้จนสุดใจของเราขอให้ทุกคนสู้ไปกับเราด้วย แอดมินเพจบอกว่านี่คือข้อความจากไมค์ภานุพงษ์จาดนอก ซึ่งออกมาจากศาลอาญารัชดาเมื่อวันที่ 22 มีนาคมปี 64 ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมา พูดง่ายๆก็คืออยู่อย่างหวาดผวาแค่ได้ยินเสียงกุญแจกิ้งก้องกิ้งก้องกิ้งก้อง ก็กลัวแล้ว มันเปรียบเสมือนเสียงมัจจุราช ประโยคสำคัญที่ไมค์เขาถ่ายทอดออกมาเนี่ยนะครับก็คือเขาหวังใจว่าสักวันหนึ่งจะมีคนพาพวกเขาออกไป คำว่าพาพวกเขาออกไปหน้าที่หลักก็ต้องเป็นทนายความก็ต้องยื่นคำร้องขอประกันตัว ผมเข้าใจว่าณขณะนี้ยื่นคำร้องขอประกันตัวไม่น่าจะน้อยกว่า5ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มหลักทรัพย์หมายถึงเงินสดเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากหลักแสนไปเป็นหลักล้าน ศาลไม่มีเหตุให้เปลี่ยนคำสั่งครับเพราะว่า ศาลไม่ได้มองที่ตัวเงิน ศาลมองว่า1คดีมีอัตราโทษสูง2อันนี้สำคัญเลยศาลมองว่ากระทำผิดซ้ำซาก เคยโดนจับมาแล้วเคยมาอยู่ในคุกแล้วแล้วก็ให้ประกันออกไปแล้ว หลายครั้งแต่ก็ยังกลับไปทำซ้ำอีกนี่เป็นเหตุผลเลยนะครับที่ศาลไม่ให้ประกันตัวซึ่งก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ตามหลักประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ต้องใช้คำนี้นะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ย ทนายความจะหาช่องไหน ไปยื่นคำร้องไปอธิบายเหตุผลต่อศาล เพื่อให้ได้รับการประกันตัว นะครับ ปิดท้ายรายการในวันนี้คุณผู้ชมครับผมมาอัปเดตโครงการเรารักกันกันสักหน่อยม.33 เรารักกันเป็นโครงการของกระทรวงการคลังนั่นแหละครับแต่เสนอโดยรัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่น ช่วยเหลือผู้ประกันตนกลุ่มมาตรา33ตั้งงบเอาไว้ที่ 9,027,000 คน ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเงินกำลังหมุนไปเริ่มจ่ายออกเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจ่าย4รอบรอบละ 1,000 ก็รวม 4,000 บาท ล่าสุดคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกมาเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันนั้น มีผู้ประกันตนมาตรา33ที่มาลงทะเบียนแล้วผ่านนะครับ ผ่านสิทธิ์แล้ว 5,700,000 คน 5,700,000 คนหมายความว่ายังไงก็คือคุณได้รับเงินตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย คนละพันเข้าแอปเป๋าตังเอาไปจ่ายใช้สอยในร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ 5,700,000 คนเอาเงิน 1,000 บาทต่อคนคูณเข้าไปก็กลายเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย 5,700 ล้านบาท 5,700 ล้านบาท โดยก็เอามา พูดเอามาเคลมก็ได้ว่ากันง่ายๆนะครับว่า 5,700 ล้านบาทเนี่ยทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจเนี่ย 5,700 ล้านบาท นอกจากนั้นณปัจจุบันมีผู้ทบทวนสิทธิ์ประมาณ 700,000 คน ที่กำลังพยายามกันอยู่เพื่อขออุทธรณ์แล้วก็ทบทวนสิทธิ์ซึ่งกลุ่มทบทวนสิทธิ์นะครับจะได้เงิน 4,000 รอบเดียว ในวันที่ 12 เมษายนนี้ และก็จะสามารถใช้เงินได้เนี่ยไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม คุณสุชาติบอกนะครับว่าจากการลงพื้นที่ลงไปตรวจสอบผู้ใช้แอปเป๋าตังทั้งในตลาดและก็ผู้ประกันตนทราบว่าราบรื่นดีมีระบบการบริหารจัดการลงตัวถือว่าน่าพอใจเพราะไม่มีอะไรที่ผิดพลาดได้ยอดขายเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4 เท่าตัวสร้างบรรยากาศที่ดีทั้งผู้จ่ายและก็ผู้ขายเหมือนกับชื่อโครงการเรารักกันม33 เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจตามที่ระบุกันออกมานะครับ ส่วนคนที่ไปลงทะเบียนแล้วพบว่ามีเงินฝากเกิน 500,000 แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์กันออกไปมีอยู่ด้วยกัน 168,000 คนนะครับ คุณผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผมพยายามจะอธิบายเพิ่มเติมไหม งบนี้จ่ายลงมา9ล้านคน ตอนนี้มีคนผ่าน5ล้าน7ผมตีตะว่าจะมีคนผ่านสัก6ล้าน คนผ่าน6ล้านงบมี9ล้าน เงินเหลือ3ล้านคน ก็เอา3ล้านคูณ 4,000 3 4 12 ตกเป็นเงิน 12,000 ล้านบาท ไอ้เงิน 12,000 ล้านบาทเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็จะดึงกลับ ล้านเปอร์เซ็นต์ ดึงกลับ 12,000 ล้านแล้วจะเอาไปทำโครงการอื่น ก็เป็นไปได้ครับจะเอาไปทำโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ จะเอาไปทำโครงการเราเที่ยวด้วยการเฟสใหม่ แล้วก็จะเอาไปทำโครงการ ทัวร์เที่ยวไทยเฟส เริ่มต้น ก็ได้ นะครับส่วนจะเอามาโปรโมทว่าโอ้โหนี่มันทำให้เงินหมุนในระบบเศรษฐกิจ 5,700 ล้านบาทเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้ครับมันเป็นเรื่องปกติ ก็คุณเอาเงินให้คน5ล้าน7คนละพันน่ะ นึกออกไหมฮะมันไม่ใช่เงินสด มันไม่ใช่เงินสดมันเป็นเงินในแอป บังคับให้ใช้ เงินในแอปไม่เหมือนเงินสด เงินสดเป็นอำนาจของเราเรามีเงินสดในมือเราจะไปทำอะไรก็ได้แต่เงินในแอปมีหน้าที่ต้องเอาไปจ่าย คนพันคน คน5ล้าน7แสนคนได้เงิน 1,000 บาท ได้คูณกลับมาก็ 5,700 ล้าน เงินมันก็ต้องลงไปสู่ระบบ 5,700 ล้านอยู่แล้วนะครับ นะ ครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com เรามาเจอกันเรามาใช้เวลาเยอะเราพูดข่าวแต่ละข่าวให้มันชัดเจนคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะดูข่าวจบ ปิดมือถือแล้วไปทำงานต่อ หมดเวลาแล้วนะครับแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ